สวัสดีครับท่าน ผู้ชมนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง YouTube Channel ของสวนเกษตรป้ามะลิของเรานะครับ วันนี้เราก็พาท่านนะครับมาชมพัฒนาการนะครับในการขยายพันธุ์ กิ่งพันธุ์ต่างๆครับวันนี้เราพามาดูมะเดื่อฝรั่งนะครับหรือฟิกนะครับพันธุ์นี้ที่ผมพาท่านมาดูนี้พันธุ์บาวตุรกีนะครับนะครับซึ่งตอนนี้กำลังแตกยอดสวยงามนะครับแล้วเราก็เริ่มมี เราตอนนะครับส่งให้กับ ลูกค้าท่านที่สนใจนะครับนะครับยอดที่สวยๆแบบนี้นะครับเราเลือกกิ่งพันธุ์คุณภาพนะครับยอดที่สวยๆแบบนี้นะครับพร้อมที่จะเอาไปปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์ได้เลยนะจะเห็นว่าตอนนี้หลบมานะนะครับนี่ครับยอดสวยๆแบบนี้นะครับ หลังจากที่พ่อแม่พี่น้องจะเห็นว่าหลังจากที่ยอดสวยๆแบบนี้แล้วนะครับ เรานะครับได้นะครับ อ่านะครับตอนนะครับก่อนหน้านี้เราก็ใช้ถุงพลาสติกครับในการตอนนะครับแต่ปัจจุบันนะครับมีพลาสติกบอลหรือหรือลูกบอลกลมๆซึ่งเป็นพลาสติกนะครับที่สวนเกษตรป้ามะลิของเราใช้พลาสติกบอลแบบนี้ก็เพื่อว่านะครับง่ายต่อการเวลา ท่านที่สนใจนั้นรับไปแล้วนะครับคือกิ่งตอนที่นี้ยังเพิ่งผมตอนได้สองอาทิตย์นะครับรับไปแล้วท่านสามารถตัด cable tie ตรงนี้นะครับ cable tie ตรงนี้ออกแล้วก็ แกะออกนะครับขยายออกแล้วก็สามารถปลูกได้เลยนะครับนี่เพียงแค่สองอาทิตย์นะครับรากก็เยอะประมาณนี้แล้วนะครับจะเห็นว่าเนี่ยฮะรากเยอะรากเยอะนี่ยังอันนี้ยังไม่เต็มที่นะครับ นะฮะแต่กิ่งก็กิ่งสมบูรณ์แบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับท่านจะเห็นว่าเนี่ยกิ่งสมบูรณ์แบบนี้นะครับ นะครับแล้วมาดูอีกนะฮะ ผมทำมาหลายอันนะครับอันนี้ประมาณสามอาทิตย์นะครับ โหรากแน่นเลยนะครับนี้ นะครับ นะครับตรงนี้นะครับ ไปดูกันชัดๆไม่ทราบชัดไหมฮะเดี๋ยวสะท้อนแสงนิดนึงนะอันนี้สามอาทิตย์เนี่ยรากแน่นรากแน่นตัวพลาสติกบอลเลยนะครับนี่ฮะตอนนี้นะครับโดยรอบเลยนะด้านล่างก็แน่นนะฮะเห็นไหมฮะ ด้านล่างก็แน่นนะครับเนี่ยครับ ต้นนี้ผมตอนไว้สองกิ่งนะครับนี่จะเห็นว่า นะครับด้านล่างก็แน่นนะครับด้านบนก็แน่นนะครับเนี่ย ตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำ air layer ต่อนะครับ เหตุผลที่สวนเกษตรป้ามะลิของเรานั้นใช้ลักษณะของพลาสติกบอลนะเห็นรากชัดเจนนะ เราไม่ได้อบรากนะฮะเราให้รากออกเต็มๆแบบนี้ที่ผลต้นเลย นะครับเราไม่ได้บาง บางที่นะฮะรากออกเล็กน้อยนะฮะแล้วก็ใช้ พัสดุมาคุม นะครับอบเร่งเพื่อให้รากมันออกอันนี้เราดูกันเต็มๆนะครับว่ารากนี้เกิดจากการที่เราขยายพันธุ์นะครับจากกิ่งพันธุ์ที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็มีความสมบูรณ์จะได้รากออกมาแน่นแบบนี้เลยนะครับอันนี้ผมตอนไว้ประมาณสัก ลูกค้าพอสักสิบยี่สิบกิ่งได้นะครับนี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับซึ่งผมก็ตอนไว้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวพาท่านมาดูนะจากกิ่งพันธุ์ที่สมบูรณ์นะครับท่านดูยอดนะครับจะเห็นว่ายอดเนี่ยพร้อมที่จะออก ออกเป็นผลเลยนะครับ นี่นะฮะผมก็ เนี่ยผมปลูกในวงยางนะครับ จะเห็นว่ารากนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เห็นไหมฮะรากแน่นสมบูรณ์นะครับ แน่นมากเลยเฉพาะข้างบนด้วยข้างล่างด้วยนะฮะเห็นไหม นะครับ ข้างล่างรากก็แน่นมากนะครับ ข้างบนนี่ก็ราก เต็มที่เลยจะเห็นว่านะครับนี่ก็มีนะฮะอันนี้ก็มีผมก็ตอนไว้อันนี้อันนี้นี่ตอนที่หลังน่าจะได้ ถ้ารุ่นนี้จะประมาณสักสองอาทิตย์นะรุ่นที่รากแน่นๆนะประมาณสามอาทิตย์นะครับ ก็ผมก็คิดว่าสักสี่อาทิตย์เนี่ยก็จะตัดแล้วนะครับ นะครับ นี่คือนะครับ ผมพาพ่อแม่พี่น้องมาดูนะครับ ความก้าวหน้าในการทำ ขยายกิ่งพันธุ์ของสวนเกษตรป้ามะลิของเรา ปัจจุบันเนี่ยผมมีประมาณสักหกสิบกว่าสายพันธุ์ได้นะครับ ที่ที่ตรงตรงนี้นะครับ แต่นี้ผมพามาดูพันธุ์ดั้งเดิมของสวนเกษตรป้ามะลินั่นคือ แล้วก็มีท่านที่สนใจเยอะนะครับ นี่ผมก็เริ่มขยายนะครับ ขยายลงกระถางบ้างบางส่วนนะครับไปอยู่ด้านนู้นอีกประมาณสักหกสิบเจ็ดสิบกระถาง แต่วันนี้ผมพาท่านพี่น้องนะครับ มาดูการ ตอนกิ่งครับ โดยใช้ พลาสติกบอลนะครับ นี่ก็คือวิวัฒนาการหรือการพัฒนาการนะครับ ของสวนเกษตรป้ามะลิของเรานะครับว่า เราไม่ได้หยุดนะครับ ยังมีถ้าตอนนี้ผมทำการ เสียบยอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบนตอ มะเดื่ออุทุมพรก็ช่างนะครับ บนตอ อิตาลีป่าก็ช่าง แล้วก็อีกหลาย ๆ อย่าง ซึ่งเราไม่หยุดหย่อนนะครับ หยุดยั้งนะครับในการที่จะพัฒนานะครับ การขยายพันธุ์นะครับ เพื่อให้ ทันสมัยแล้วก็มีความทนทานนะครับทำยังไงครับเราจะแก้ปัญหาการ ปลูกไปแล้วรากเน่าได้นะครับ เราก็ใช้ต่อแบบของต่างๆ ซึ่งมีความทนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นนี่ก็คือนะครับ ผมพาท่านมาดูนะครับว่านี่คือ พัฒนาการใหม่ของสวนเกษตรป้ามะลิของเราครับ วันนี้ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ช่อง YouTube Channel ของสวนเกษตรป้ามะลินะครับ ท่านที่ใดสนใจกิ่งพันธุ์นะครับ ติดต่อได้ ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ หรือ ทักมาในเพจของสวนเกษตรป้ามะลิหรือ ไลน์ แอปนะครับ ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ ได้ครับ วันนี้ต้องพา สิ่งดีๆอย่างนี้ฝากไว้กับในใจท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ